อ่าคักแท้บ่เวียน
เจ็บคักคักโลดสาดเที่ยวเบิดคืน
นี่ล่ะยอมหรือบ่
ยอมแล้วลาบแล้วโดยแล้ว
อือหือ อือหือ อ่าจังสิ
เด้อหัวเด้อ
กินแล้วก็หามออกมาบาด
นี่บ่เป็นดอกกันมันก็แนวนี้แหละวะ
นี่นี่
อ่า
หม้องเก่าเนาะ
เออบนเก่าละ อ่า ได้ไดค่ะ แม่นบ่
นี่แหละ
ใช้ใช้พอกมันน่ะ ฮะ ใช้ เอฟ ซี เพิ่นว่าว่า บ่าวนุ่มเป็นคนคุยเก่งว่าซั่น บ่แล้วเดี๋ยวกูแม่นอีหลี อ่าแต่เห็นเขามาตอนบิดตะกี้เป็นจังไดคือว่าแบบว่ามักย่างเขาแต่ปะ
แบบอาย
อายบ่
อาย
เออแต่บัดนี้เด้อจ้ะ
มันคือว่าธรรมดา
ธรรมดาอยู่เห็นบ่
เคยเข้าเลยเนาะ
เออตะกี้ตะกี้อายตะกี้ อ่าโถ่เนาะนางน้ำแดงคอมอยู่ เฮ้ยโอ้โถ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 เนาะ อ่าคักแท้บ่เวียน
เจ็บคักคักโลดสาดเที่ยวเบิดคืน
นี่ล่ะยอมหรือบ่
ยอมแล้วลาบแล้วโดยแล้ว
อือหือ อือหือ อ่าจังสิ
เด้อหัวเด้อ
แซ่บ มื้อนี้เจ้ายอมบ่
ยอมแล้วโดยแล้ว
คักแน่เลย
โดยแล้ว
ลาบคักแน่
ลาบแล้ว คักแน่นี้มื้อนี้นะ
อืม บ่ได้เว้าหยอก
โอ้ยแย่เขาหยอกได้คืนนี้ก็ไปเบิดคืนเนาะ
ว่าแล้วก็สิจะถอยออกไปนี่ก่อนเด้อ
แหมเจ้าสิไปไส
อ่านี่ หามเตียงได้ปะ กล้องกับป้านี่แด้กล้องก็ได้ นะถุงมันก็ ถุงมันก็คือว่าบ่ได้แม่นคูณสองคูณสามนะเนาะ ซื้อมามื้อนี้รถหมู่ก็คือบ่อยากน้ำแท้นี่ ต้มเต็มหม้อพี่น้องเลย โอ้ยเนาะ บ่กินน้ำรีบ่
หลับ
ลาบเลย อืม เนาะพี่น้องเว้ยยังแต่บ่ตาจะบ่ลาบเนาะ พังเด้อพังเสียงมันเด้อ อ่า อืม
ฮัลโหล
โอ้ยคักอะไร
ลาวฮัลโหลแต่เรา
<laughs> มาพี่นะจ้ะ มาพี่จ้ะเนาะ นี่นะบ่นี่ก็กินน้ำหวานก็ได้เนี่ยเอา เนาะ กินน้ำหวานก็ได้อย่าบ่นี่ก็ได้ เนาะเอาจังใดก็ อ่าทางบ่อใต้เองก็ขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขูสุคนพี่น้องเนาะบ่ว่าจะอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนํ คลิปนี้ ตาดองนบเบาเวียด ยอมแพ้แบบลาบคาบแบบบายบายแบบบ่เอาแบบบ่กิน กินตัวบ่ได้กินน้ำบ่ไหว โดยน้องสบายดีบ่ได้คิดอยากจักดีเด้อบ่
โด
แซ่บได้
แซ่บก็ย้ามัน
หวานได้มื้อ
มันท้องยังบ่ดีเท่าใด
เออย่อมข้างแน่แม่นบ่
โดย
บ่ได้จะว่าบ่ชวนได้
บ่ว่า
เต็มหม้อได้
<laughs> เอาโลด
อะไรได้นี่นะมีใบอันผักเป็นนัวพร้อม
เอาโลดเอาโลด
ยอมเลย
ยอม
อืม
มัน
เนาะ ย่าแหละข่อยสิห่อเมื่อฝากแม่อ่ากับอ่า เอื้อยข่อย อืมไปก็บ่กินน้ำเนาะอืม เอาเลยเด้อบาดมาเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวมันยัง มันยังหุ่มๆในท้อง
อืม
เดี๋ยวบ่
กินน้ำหวานเนี่ยจ้ะ ผู้ใด ผู้ใดอ่อนแอก็แพ้ไป อืม
โอ้จะนักจะเต็มวัน
หืม
จะนักจะเต็มในวัน
ก็บ่แม่นนี่ได้พี่น้องเนาะ จนฮ้อนท้อง วัน แต่มื้อนี้มันเป็นมีบ่เผ็ดเด้อเนาะพี่น้องเนาะ อืม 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 บ่ต้นคนเอียงได้
แน่
อืม อืม
อืมมาเลยที่กิน ขนม
อืม อืม
ทางบ่าวอันนี้เป็นกินหมี่ บ่ไหวแล้ว
ยอมบ่
ยอม
ข้างในอะ มื้อนี้ บ่กินพี่น้อง เจ็บท้อง อืม อืม อืม
เอาโลด
อืม แซ่บเด้อ
กินโลดแท้
อืม ยั่วในใดก็บ่กินเนาะ
งานบ่าวเวียดจนเราบ่เบิ่งนะ
อืม ยา จำไว้ในปลายนี้ก้อย ยาแบบ นี่บ่กินนะ
กินก็บ่ว่ากินแหละแต่นาพู้นแหล้ว
อืม
เทื่อนี้บ่ไหว
กินอย่างเดียวพี่น้องเนาะสดงามๆใช่ อืม น้ำหวานก็บ่มักบ่
นะ
มาคุยกับคนใกล้ๆในเมืองเดียวกันสิ
เถื่อมเขา
คือบ่กินอ่ะ
เพิ่มเพื่อน
กินทงหนึ่งละมั้ง
กินตรงนี้ไง กินตรงนี้
ป้า บ่เห็นดอกมันกิน
กินกับผู้ชวนแท้
เจ้าไปพุ่น
อืม
ลองเบิ่งว่ามันหวานราคา
แซ่บคักอยู่บ่
บ่กิน
แม่ค้าเพิ่นว่าแซ่บแซ่บคักว่ะ
แซ่บเวอร์บ่
เอ้า เราว่าเฮ็ดเองกับมือเราว่าเนาะ แซ่บหรอ อืม เบิ่งพี่น้องเว้ย อ่าโธ่ กินเบิดอยู่บ่ชาวบ้าน เนาะบ่กินน้ำก็บ่บอกเลย อ้าย ทางเป็นดิ อืม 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 ปังบ่เวียดกินบ่ มีแต่ผู้บ่กินพี่น้องเอ้ย รวยเละบ่ละ อ้าว พอแล้วก็กบเมื่อคืนนี่ไปไกลแต่บ่
บ่นะแถวนี้
พอเท่าครับ ไปก้านกบเมื่อคืนนี่ คุบโดดคุบกบโดด เอ็นพลิก แบบว่า พลาดนะ โอ้ยจนได้ไปนวดเสร็จ เช้า เจ็บ บ่ได้โหลดเพิ่นว่าเส้นมันพลิกมันพิษบุก ป้าโธ่ว่ะ หลาบจือได้จะไปเฮ็ดจักเทื่อได้นั่นก็ได้ เพราะว่า
ยันอยากได้โพดเนาะ
อ้าวแบบว่ามันเพิ่นบัด
ยันแต่บ่ได้
อืมแบบว่าคนเฒ่าสินะแล้วก็พ้าวหรือว่าแบบยาม ยามเฮาโดดคุบเลยแบบ มันเคลื่อน เพราะว่าตอน
ก็ ใบว่าแต่ผู้เฒ่าขายนี่
คุบๆเลยเนาะ
ผู้หนุ่มก็ลองเบิ่ง
จะบัดพลิกติ
ยันบ่ได้อะนะ
บางคนโดดคุบจังซี่แตกมันบ่
นั่นยังนั้นคอยติมัวแต่การ
ใช่น่ะกินผู้เดียวบ่นะ
อืม
ลมคุมคอยบัดแห้งนั้น
อ๋อ บ่ตาได้ช่างเป็นแท้นี่
เจ้านะ นะ
เฮ้ยกินน้ำเก่าแล้วอยากอยู่เนาะ
ยามยาม ยามเอิ้นบ่กินยา
เห็นว่าหยอกชื่อกะ
เนาะ
ฮะนี่ มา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 พี่น้องเอ้ยว่าหยอกชื่อดอก
ข่อย ข่อยระบายสิจงไว้น้องแววตาอยู่ก็บ่กินนำกัน
ยากละอิ่มละ
บ่ว่าล้านจะน้อยใจหลาย
เดี๋ยว
<laughs>
อุตส่าห์ซื้อมาสู่กินเลย บ่บอกบ่กล่าวกันมั้ยจ้ะ
ไปน้องหมอบ่
ยาแล้ว
บ่พอ
อืม
เอาเลย
รวมเลย
หอม
บ่มันนี่มันคูณสามมันนี่
บ่คุ้นกับยามัน
อืม อืม
มันอันตะวัน <laughs> ก็ยาดอก
ตาตาแล้วหัว
มามาต้าเอาบวงให้ในบาทหนึง
อืม อืม
โอ้ยนอ
อืม อืมอืม
มามาพี่น้อง เจ็บดีกันเนาะ
โอ้ยแซ่บได้มั้ย
โอ้ใครแน่เนาะเอาสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
อืม ว่า
ใครแน่อยู่ หวังว่าชุมฮอนกระเพาะ
อืม อืม อยากเข้าเมีย
เห็นอะไรแซ่บไปหมด
อืม
อยากกินข้าวเห็นอะไรก็แซ่บไปหมด
อืม
อืม เดี๋ยวก็ฮ้อนคือเก่า
อืม บ่เวียดว่า เอฟ ซี เพิ่นมิ่นว่าบ่แม่น บ่แม่นน้ำพริกบ่ซั่น
มันเป็นสารอย่างทุกอย่างเลยเพิ่นว่า
แล้วก็กินได้ติบ่เบื่อบ่
อยู่ อยู่ไทยเพิ่นว่าน้ำจับบ่แล้วเพิ่นว่านะ
วาย
แล้วนี่เป็นเรื่องแท้เรื่องจริง
เอาแน่นอนสาวข่อย อืม
อืม
เจ้าลงคลิปบ่ ฮะ
บันทึก
เดี๋ยวนี่เปิดไฟหน่อยเด้อจะมีแฮง นี่น่ะแปดสิบสามที่
ได้อยู่
อืม คือว่าแล้ว ออกไปแล้วยัง
อืม
โอ้ช่างเมื่อแต่เว้นนี้เนาะ
ทางไหน
ข้างเท่าไหร่
ช่างเมื่อหนองมอ
อืม อื
เออนี่บ่
ม
อืมเทียบเทียบเป็นหนุ่มบ่
แซ่บบ่แซ่บื
อ ม
บ่ได้ยันลืนดอก
ไง ยอมได้เป็นบ่
อืม
ยอม
หาเลยหากำลังจักญาติป่านนี้พี่น้องเอ้ย ยี่โหลชวนกินหยังก็กิน ชวนกินน้ำไม่งอดก็จนสิบืนกกเซา
น้ำมันงอดภายในน้ำมันงอด มันซ่าดี
ว้าย อืม
อ่า
อ่า ยอดเนาะ เมื่อวานนี่คือบนนี้เนาะ
เจ้าสิเวลงเอาเขาบ่เหมือน
ใคร
ครับเดี๋ยวเอาเขาไปให้เพิ่น
บอกบอกที่เพิ่นคือไปบอกว่า เดี๋ยวเพิ่นบอกว่า
มันแรงบ่มีไผลงไปได้
โอ้ อยากว่าเนาะ น้ำนี่ก็ยากดอกเดี๋ยว เอาแต่ว่าเพิ่น แต่ว่าเพิ่นถือไปหลายอยู่ยักษ์มั้ย
เดี๋ยวว่าต้องต้องถาม
เดี๋ยวถามแต่พ่อก่อน นี่กินถ่าน้องแววตาเนาะเพียงเนาะเพื่อเพิ่นจะขึ้นมา
เพิ่นเดินมาบ่
ฮะ
เพิ่นย่างมา
เนี่ยเป็นยางมา
โอ้ยเพิ่นออกกำลังกายจ่อยปานใดเพิ่นออกกำลังกาย
จมอยู่ตุ้ยเยอะ ออกกำลังกายก่อนว่ะ
สมสมแน่เนาะสมแน่
ฮ่าดู
พอแล้วมึงกินลายแล้วเอ็นบ่ตาบ่อิ่ม
อิ่มเนาะ อิ่มแล้วค่อยวะ
อิ่มเลย
เนี่ย
ยุกหมอแค่ยังไง
อิ่มแล้ววะโอ้ยเนาะ กินแล้วก็หามออกมาบาด
บ่ เป็นดอกกันมันก็แนวนี้
นี่นี่
เออ
แหละวะ หม้องเก่าเนาะ
เออบนเก่าละ เออ ได้ไดค่ะ แมนบ่
นี่แหละ
ใช้ใช้พอกมันน่ะ
นี่
ฮะ ใช้ เอ้ายังบ่พี่
เอ๊ะ
เออใช้ถึงแล้วบ่เออยังอีกจังน้อย
เอ้า
อีกจังน้อย เออต้องบนเก่าได้เนาะ ผิดเพี้ยนบ่ได้ อ้าโธ่ ยิ้มคักอะไรบ่
บ้งไปได้หมดบาด
เอ้าบ่แม่นจับขัวกินน้ำบ่
โอ้ยข่อยย่องมันเมื่อคืนนี่ปีนขึ้นเอาเพิ่น
เออ
ขัวกินหมดแต่ว่าบ่สน
เราเรียกกับดักแด้นี่แซ่บได้ยามเป็นดักแด้บงเนาะยามมามันเป็นแมงอันดักแด้แล้วนะบงกะ
ในกกอันนั้นเครือนั่นเด้อป้าโธ่
คือหยัง
เครืออันปอจำพันมีแต่ตัวทำนิ้วก้อย
ปอโตอันคืออันเจ้าเอามาได้ เอ
โอ้ปลอมบ่ตา
อ หึ
ผมผมคอยเลี้ยงไว้เด้อ
บ่บ่แม่นแย่บ่แถวนี้
ชื่อนี่อะไร ฮะ
ผมคอแดง
ชื่อ
ของข้อแดง
เอ่อชื่อชื่อว่าข้าวแดง
เนาะ เออ
งั้นทีเดียวเอารถ
เบิ่งเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่า อ่าได้แต่เครือเพิ่นว่าได้เครือมาแล้ว โอ้ยเนาะ ถ้าว่าสิมุ่งช่วยกับเพิ่นธงชัยย่านเฮ็ดแบบพิสูจน์เพิ่นนานี่นะ
บ่มึงเองดอก
น่ะเพราะว่าสิมุ่งนะว่ะบ่บ่บ่เดี๋ยวเฮ็ดเองว่าซั่น คือว่าเราแพงแต่ดองแล้วบ่เนาะ
ย่านแม่นข่อยว่า
อุ้ย ย่านอาเมื่อยได้ แต่ว่าบ่แล้วอย่าเว้าได้เด้อ
บ่เว้าดอก
อย่าเว้าได้บัดเมื่อแล้วโดดโอ้ย เว้าอีซื่อเว้าในคลิปว่าสิเฮ็ดช่อยบัดบ่เฮ็ดจักเทื่อว่านะ อ่า อ่าโธ่ เบิ่งบ่เวียดเนาะ ได้นับเบิ่งแล้วบ่เจ้าของนี่ ฮะ ป้ามาเบิ่งนี่แม่เพิ่นเอาเอาของมาให้บ่เบิ่งบ่เช็คซั่งอันนี้ บัดเพิ่นถามซั่นแล้วจังบ่จักหยังอะนะ เนาะ
สอง
อืม
สองแผ่น
สิบสองบ่ อันนี้มันเป็นไม้แค้นบ่เจ้าวะ
ไม่ว่า
หรือว่าไม้บากบ่
แม่นไม่บากมัน
โอ้ อ่านี่ไม้บากเนาะ เดี๋ยวมันเป็นไม้แค้นไม้หยังบ่แม่น
สอง
อืม
สองแผ่น
อ่า
นี่หมอที่ห้า
อันนี้หนาสิบห้าเนาะ
อะไรสองมันน้อยกว่านี้
อืม หนาสิบห้า พอดีแล้วเท่านี้ คัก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  บัดโพนเพิ่นน่ะเป็นมันเลยโพนน่ะเนาะ
บ่กล้าขุด
เป็นอะไร
เป็นคนกระโดดทาง
เอากระชับให้มันเพียงเลยกับอัน สะให้มันเพียงเลยบ่ได้ จิ้ม พวกบัวฉันโอ้ยก็โอ้ย
ยันเป็นนั่นนะแบบ ยันเป็นอาละวาดแบบ
เออ
ลูกก็ยังน้อยแน่นะ
อืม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 อย่าไปต้องเพิ่นได้ฉันเนาะ <laughs> ฮ่าพี่น้องเอ้ยใส่เด้เนาะน้องน้องน้องแววตาเพิ่นมาจังได๋พ่อเวียด
เพิ่นว่าต่ออีกคลิปหนึงก่อนเพิ่นว่า
อืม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 
จะต่อบ่เป็นหยัง
โดยโดย อ้าโธ่เนาะกินเผ็ดแล้วกินหวานต่อจักว่าเข้ากันอยู่จักนี่
ก็แน่นแน่เลยครับ
แน่นแน่บ่
แม่น
ว่าสิกินอีกแล้วบ่ล่ะ ฮะ ชำแน่นก็บ่กินก็ได้ตัวแม่นบ่เนาะ บ่นะน่ะคนนี่ตั้งมักหวานนะคนนี่นะ อ่าโธ่ใส่อีกแล้ว เป็นเป็นเป็นจังไดรสชาติมันก็โอเคอยู่บ่
บ่กิน
โอ้จะมาใส่น้ำก้อนนี่แฮงสุดยอดเนาะ
แม่น
อ่าเพราะว่าบ่บ่บ่ต้าบัดบ่ค่อยแบบว่า จังไดบ่ค่อยมักแบบ กินหวานปานใดพี่น้องเอ้ย อ่า เอาโลดอ่าชำไผบ่มีธาตุน้ำตาลในเลือดอะไรก็บ่ดีนะ อ่าป้ายกว่าซั่นเลยเนาะ บัดบัดใหญ่มาลูกมักอ่ายกถ้วยอย่าอย่าให้เขาเด้อ เนาะ เพราะว่า เพราะว่าพ่อพายกสิดอก
เป็นหยังเป็นหยัง
อ่าแต่ก่อนก็ บ่แต่ก่อนก็บ่เชื่อ เอฟ ซี เพิ่นนะพี่น้องเนาะเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นเว้าว่า บ่าวนุ่มเป็นคนคุยเก่งว่าซั่น บ่แล้วเดี๋ยวโก้แม่นอีหลี อ่าแต่เห็นเขามาตอนบิดตะกี้เป็นจังไดคือว่าแบบว่ามักย่างเขาแต่ปะ
แบบอาย
อายบ่
อาย
เออแต่บัดนี้เด้อจ้ะ
มันก็คือว่าธรรมดา
ธรรมดาอยู่แม่นบ่
ของเคยเข้าเลยเนาะ
เออตะกี้ตะกี้อายตะกี้
แม่นตะกี้รถมาแล้วมันแล่นเข้าป่าแล้วย้าน
อ่า อ่า
แบบอาย
เอา เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นเคยเว้าใส่บ่ต้าได้ว่าอุ้ยอ่าไปที่ใดที่ใดอ่าเห็นแต่ถามแต่เมียคนเดียวว่าซั่นน่ะนะส่วน ผัวคือบ่เคยเห็นอ่าถามว่าซั่นโยว่าถามไม่ได้เพราะว่าไปที่ใดแล้วก็บ่ค่อยอยู่ว่าซั่นแล้วก็ไปบุ้ยบิ้วอยู่บ่ค่อยปาก
แบบว่าเองก็ถ้า
แล้ว
บ่ลืมบ่ลืมบ่ได้ก็ บ่อยากฝากบ่ได้แบบ
เออ
ไปลืมไปลืมเขาแล้วก็
อืม เพราะว่าเวลาเราเห็น เอฟ ซี เพิ่นมิ่นมาว่าโอ้ยบ่ต้าว่าซั่นบ่บ่นุ่มเราเป็นคนคุยเก่งได้ว่าซั่นโอ้ยเชื่อแล้วบาดนี้เนาะ อ่า คักกะลีบาดนี้ เพิ่นว่าเข้ากันคักโยว่าซั่น แต่ว่า ในเมื่อดำหน้าชอยนี่สิย่องโย
<laughs>
อ่าสิย่องโยเนาะ ว่าพื้นดำหน้านี่ซุมๆเจ้าก็เฮ็ดโดนเติบบ่
โดน
อืม อ่ายันว่าเฮ็ดดามอาทิตย์ดามใดก็แล้วนะ
บ่เป็นเดือนเดือนปลาย
เออห้วยแสดงว่าหลายพอสมควรอยู่เด้ เนาะ
ก็บ่หลายแบบว่าคนมันบ่หลายแบบ คนบ่หลายแล้วมันนั่นแล้ว
อ่าดำไปเรื่อยๆ
โดย
อืมดำไปเรื่อยๆว่าอะไรกันเนาะเฮ็ดไปเรื่อยๆ อ่า โอ้ยทางนั้นก็ออกไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะ โอ้ยฮุบใต้ฮุบเหนืออยู่ นี่
แน่
เผามุงรถไอ้หนุ่มไว้หลังคาเจ้านี่พอได้เฮ็ดเพียกแค่นี้
โดย
เอ้า พอได้ตากผ้าอ้อม แต่ว่ากลางค่ำกลางคืนที่เจ้าก็กู้เขาอยู่บ่ผ้าอ้อม เออเพราะว่าอันนี้นะเห็นนั้นทาง อ่าแม่เฒ่าเพิ่นว่า อย่าตากผ้าอ้อมไว้ยามกลางคืนเด้อว่าซั่น หาย่าน คือว่าแล้วย่านน้ำหมอกตกถึกใช่บ่หรือว่าจังใดแล้ว
ย้านสิ่งบ่ดีมา
อืม
แบบย้านเพิ่นมาดมมาหยังมานี่นะ
บ่ เนาะอ่า หอมเพิ่นได้เนาะ
แม่น
ว้าย
อ๋อ
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะเว้าลิ้นเว้าหัวกันดอก
ยังตั้งราคาตัวนี้
มีแต่สิได้กลับป้าเด้อฉันเด้อมื้ออื่นนี่บางที่อาจจะสิบ่ได้ขึ้นมาทางนี้มื้ออื่น
โดย
อ่าคิดฮอดก็อดเอาเด้อ อ่าคิดฮอดก็อดเอา
เผื่อมันอดบ่ได้เด้
อดบ่ได้ก็เฮ็ดได้ได้พุ่นแล้วไปยืมโทรศัพท์อ่าน้องมูน้องมีเพิ่นขอหา โทรหาเนาะโดยโดยเอาสบายดีตาดอง
สบายดี
โดยเนาะพุ่นเอาสบายดีเด้อทางนั้นเด้อ อ่าโธ่ จะว่าว่าหลังคาเพิ่นเพิ่นก็เช็ดเองพี่น้องเนาะใจเย็นๆเพิ่นว่าคอยเฮ็ดไป ฮะ
แม่นหอยบ่สิออก
เอามันมาได้ใช้น่ะ
มาคืน
เออเอาแล้วสบัดนี้ จากจำใดเนาะมากี่หอยก็จนมา เอ้ามาหยังบาดนี้คือเปิดเพลงต่อยๆอยู่บาดนี้โอ้ สร้างเป็นทนอบาดนี้ โอ้ยข่อยปิดไว้แล้วไฟฟ้าจ้ะน่ะ สามชั่วโมงผู้เฮ็ดให้ข่อยก็ได้อุ้ยว่า อ่า เบิ่งเบิ่งชมก่อน อืม กะ อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะจังใดทางบอตาเองก็ คือสิได้ขอตัวจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อหากว่าคลิปนี้เนาะเว้าผิดพลาดประการใดเว้าบ่ม่วนนวลหูจังใดก็กราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสู่ขู่สู่คนพี่น้องเอ้ย อ่าจังใดเขามาเบิ่งมาชมก็จะพาเปิดจะพาเบื่อเด้อพี่น้องเด้อช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้ทางบ่าวต้าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เอาว่ะพาน้องแววตาเพิ่นซื้อ เล็กตะปุ่มเล็กตะปูขึ้นมาให้กับทาง อ่าสร้างเฮ็ดเฮือนน้องปลาเพิ่นแล้วก็แวะในดอกต้าคือเก่าพี่น้องเนาะ โดยก็ดีมุกดีใจน้ำเพิ่นที่ว่า สิมีข่าวดีเนาะเข้ามาพึบพับมื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ยเป็น ดินบล็อกเนาะดินบล็อกดินนะนี่สิมาเตรียมก่อบ้านปลูกเฮือนเรา อ่ะท้ายคลิปนี้เนาะก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย